โอ้ น้ำผึ้ง เอาน้ำอะไรคะ
น้ำ ตอนนี้อยู่แม่กลองนะครับ ไป อะไรนะ ร้านอะไรนะก๋วยเตี๋ยวเรือ
อร่อยค่ะ
อร่อยเหาะ แต่ไม่ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวเลย ข้าวกะเพรา อะไรนะไข่ข้น อันนี้หมูกรอบ อันนี้หมูตุ๋น เดี๋ยวเย็นนี้ไป งานวัดกัน
ใส่นมเข้าไปด้วยนะ
เป็นแดงเหมือนกันอ๋ออันนี้แดงโซดา
น้ำแดงโซดา
อันนี้
แต่อันนี้นมชมพู
นมชมพู นมชมพูก็คือนมนี่ ก็คือนมแต่ใส่น้ำแดง
ก็คือน้ำแดงใส่นม
นมใส่น้ำแดงดิ มันต้องเป็นนมดิ มันต้องนมเป็นหลักดิ ใช่ปะ น้ำแดงใส่นม มันก็เป็นน้ำแดงนมดิ มาแล้ว อันนี้อะไรหมูกรอบ
อันนี้หมูตุ๋น
อ๋อนมกรอบนะสลับกัน หมูกรอบไข่ข้นเอ้ยไข่ข้นนะครับ น่ากินนี่เหมือนกันเนาะ
อืมรู้เลยใช้ไข่เป็ด
อะ
รู้เลยว่าใช้ไข่เป็ด
มันแดงมากใช่ไหม
ใช่
โอเค
กิน
กิน น้ำซุปน่า
เจ้มจน
จะเข้มข้นไหนลองดูซิเป็นยังไงมั่ง
เจ้มจน กินอะไรก่อนดี
แล้วแต่เลย
มีไข่ก่อนนะคะ ไม่ไข่ข้นนะคะ อือหือ อร่อย อร่อยมาก
ซุปซิซุปซิ
อืม อืม หมูตุ๋นหมูตุ๋น ต้องลอง คู่กัน ใช่ไหมคะ
เอาเลยไม่เป็นไร ยังไง
อืม ลอง
ครับผมบ้าง ไข่ข้น โอเคเนาะ
อืม
ลองหมูกรอบ นะลองหมูกรอบ
กินเลยกินเลยกินเลย ลองหมดก่อน
ใช้ได้ใช่ไหม
ลองหมดก่อน
แล้วเขาให้เยอะด้วยนะ
ใช่
ให้เยอะมาก
เยอะไปจัง
ยิ้มไปเถอะ ไป อิ่มแล้ว Next วัดเจ็ดโคก บางยะแพรกเดี๋ยวเจอกัน
เสียงแต่ขอบอกไว้เลยครับถ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราไม่แน่จริงนะครับ
ตอนนี้อยู่วัดเจ็ดโคก วัดเจ็ดโคก
คงอยู่ไม่ได้คงไม่ได้ถึงขนาดนี้นะ
เข้าทางไหน
เราไม่ได้
ไป
นะครับ พระป่าอยู่ตรงนี้นะครับพระป่าสายสวรรค์และพระป่าลอยฟ้าอยู่ตรงนี้เดินตรงมานี้เลยจ้ะเรามาสร้างพระป่าลอยฟ้าสายสวรรค์เรา
น่าจะต้องเข้าข้างหน้านู้นนะ เนี่ยฝากเนี่ย ฝากรองเท้าก่อน โอเค เรียกเรา
สร้างเอาไว้เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะสร้างไว้เพื่องานนี้โดยเฉพาะเพื่องานปิดทองหนึ่งองค์นะครับรุ่นแรกรุ่นหนึ่งแน่นอนนะครับท่านได้ไป แน่นอนของวัดเรานะครับซึ่ง สมัยนี้ยุคนี้นะ
แล้วเราต้องทำอะไรยังไงก่อน
หาวัตถุมงคลที่เป็นรุ่นหนึ่งรุ่นแรก
เนี่ยจุดก่อนแล้วก็ไปปิด
นะหายาก
ฝังลูกนิมิตอ่ะถึงเคยปิดอ่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนำเก็บไปก่อนเอาเก็บไปบูชานะครับเดี๋ยววันนี้เก็บไว้บูชาที่บ้านของท่านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเก็บไว้ก่อนเก็บไว้บูชานะครับ วัตถุมงคลนะครับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ สร้างที่จะมอบให้ทุกท่านนะครับ
อ๋อเนี่ยมันต้องเขียนเนี่ย
ขอบคุณแม่
เขียนก่อน
ให้สนเข็มด้วยอ่ะเนี่ย
วัตถุมงคลหนึ่งองค์
ใช่
ต้องสนเข็มตรงนี้
จ้ะหนึ่งองค์รุ่นแรกนะครับรุ่นหนึ่งแน่นอนแม่รุ่นสองไม่ทราบรุ่นสามไม่ทราบนะจ๊ะ เอาเร็วมาเร็วอุปสมบท
งานยากละ
นะ มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างพระเร็วนะ
สนเข็มเนี่ย
จะรอดไหม
พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้จะบวชแล้วจ้ะพรุ่งนี้จะบวชแล้วนะมาร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับพ่อนาคของเราคุณพี่ใส่พานนี้เลยก็ได้นะเดี๋ยวพนักงานของเราอนุโมทนาจากคุณพี่เดี๋ยวเราติด ได้ครับ ได้ครับอนุโมทนานะครับยกมือตั้งจิตอธิษฐาน
จะสนได้ไหมเนี่ย
ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะพี่คุณพี่นะครับตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตว่า มาจากสอนรามน้ำเพชรเลยคู่แข่งสอนรามนะครับแต่ไม่ใช่สอนยากสอนเย็นนะจ๊ะสอนเรื่อยๆเดี๋ยวก็เป็น แต่ก็แซวกันเล่นนะอากาศกำลังร้อนๆนะครับยิ้มบ้างมีความสุขบ้างโอ้โหคุณพี่ขอบคุณมากพระป่าสายสวรรค์
จะรอดไหมเนี่ย
นะเรามาร่วมกันติดพุ่มพระป่าสายสวรรค์กัน มาแล้วพ่อนาคมาแล้วพวกเราเลยช่วยกันช่วยกันพร้อมๆกัน รับไปเร็ว ตอนนู้นหิวแต่โคสองหิว กลัวของมันไม่หิวเดี๋ยวจะหิวแต่ไม่เป็นไรแต่อิ่มบุญวันนี้อิ่มบุญ นะ
เล็บยาวด้วย
อนุโมทนา 100 บาท
ได้แล้ว
คุณพี่ ใจครับคุณพี่ ถ่ายแล้วตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นนะ100 บาทของท่านนะขอให้สะท้อนกลับไปร้อยเท่าทวีคูณเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ขออนุโมทนานี่จ้ะ100 บาท องค์เดียวคุณพี่อยู่องค์เดียว ติดมือมาโอเคขออนุโมทนาสาธุคุณพี่เก็บไว้
มันจะเข้าได้ยังไงวะเนี่ย
รุ่นแรกเลยนะจ๊ะรุ่นแรกรุ่นหนึ่งของเรานะโอ้โหเก็บไว้วันนี้ทุกคนโชคดีนะก็ถือว่า100 บาทถือว่าโชคดีมากๆนะได้วัตถุมงคลรุ่นแรกรุ่นหนึ่งของเราเลยทีเดียวสอง ยังไงพ่อ200อ๋อ กับพ่อนะสององค์ รุ่นแรกเลยรุ่นหนึ่งพ่อ โอ้โหเอาหนึ่งหยิบไป
แล้วคือห่ออย่างนี้ใช่ไหม
พ่อหยิบเลยสาธุอนุโมทนาสาธุนะได้เป็นสีเงินไปเก็บไว้นะพ่อนะเก็บเอาไว้
ทำให้ไหม
นะติดตัวไว้เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะวัตถุมงคลนะครับเราสร้างมาเพื่อให้ท่านนำไปเก็บไว้บูชานะครับอนาคตไปข้างหน้า มาอีกแล้วพ่อนาคมาอีกแล้วเร็ว ช่วยกันหน่อยเร็ว พวกเราช่วย โอ้โห เสียงเหมือนจะหิวกันเมื่อกี้ไม่มีใครหิ้วเลย เอาแล้วจ้ะ
ดึงหน่อย
ของเราพ่อนาคกำพร้านะจ๊ะ
แล้ว
พ่อนาคกำพร้านะ
เย
คือพ่อนาคของเรา
้
วันนี้ก็ปลงผมเป็นที่
ได้แล้ว
แต่อันเนี้ยเราต้องไอ้นี่ก่อน
เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้ก็จะได้บวชกันนะครับแต่ว่า
เราต้องไป พูดก่อนแล้วค่อยห่อ
ก็ยังขาดเจ้าภาพ
ได้แล้ว
ยังขาดเจ้าภาพมาเป็นเจ้าภาพกันสักนิดนึง
ต้องอะไรนะ
มาสร้าง
เราต้องไปอธิษฐานก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยห่อ
บุญสร้างกุศลกับพระหนึ่งองค์นะครับคนเราบางท่านบอกว่าบวชลูก
แล้วทำไงให้ผูกก่อนเหรอหรือว่าไง
บวชหลานชายแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นมหาบุญมหากุศล
คนรู้จักตัวเองว่าข้างหลังอะ
อ้าวสวัสดีครับ
เพราะว่าตรงนั้นท่านเป็น
เด็ดโอ้ยเพิ่งคุยกันอยู่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นาค พ่อแม่ปู่ทวด เป็นนาคกำพร้านะจ๊ะเป็นนาคกำพร้า
นั่งเล็งกันอยู่
มา
ไม่เข้า
เป็นเจ้าภาพกันเลย
มานานยังหรือเพิ่งมาเหมือนกัน
สร้างบุญสร้างกุศล
เพิ่งมาเหมือนกัน
นะครับและอีกจุดหนึ่ง
อ๋อ มาขอวอเลย
ที่ดิน
เอาเดี๋ยวดันเดี๋ยวช่วยกันดัน
นะสมัยนี้ยุคนี้ที่ดินราคาหลักแสนหลักล้านนะแต่ว่าทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อจริงๆแล้วการซื้อที่ดินก็เป็นหลักล้านเหมือนกันแต่
ผูกไว้ก่อน
ผูกกันเลยเนี่ย
พ่อบอกไม่เป็นไร ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเราร่วมกันคนหน่อยเดี๋ยวรวม
ฮะ เขาเลย ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนได้อยู่ในที่ปั๊มอ่ะเด็ด
นะเพื่อจะได้ถวายเป็น สถานลานบุญแห่งวัดของเรานะครับที่ดินตรงนี้ไม่ไปไหนนะครับก็จะอยู่กับเราชาวพุทธกันไปนานๆนะแล้วก็นะเรามาร่วมกันรอพระศิวลีนะครับเดินตรงมาทางนี้เลยนะจ๊ะเดินตรงมาติดต่อประชาสัมพันธ์ของเรา คุณพี่เมื่อกี้100 บาทใช่ไหมรับวัตถุมงคลหนึ่งองค์เก็บไว้นะพี่นะรุ่นแรกรุ่นหนึ่งเลยนะพี่นะรุ่นแรกรุ่นหนึ่งเลยไม่ต้องไปหาที่ไหนบางคนแบบว่าจะหารุ่นหนึ่งวัดเจ็ดโคกนะครับไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยมาตรงนี้เลยจ้ะมาตรงนี้เลยของแท้แน่นอนนะครับนี่เนี่ยของจริงเนี่ยของแท้
อย่างงี้
<laughs> ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะมาทางนี้เลยนะขอบคุณคุณพี่อ่ะโอ้โหพระเอกลิเก คู่แข่งสอนรามน้ำเพชร ที่สอนรามส่งมา
ยังไงต่อแล้วไปไหนต่อ
จัดให้แล้ว มาทางนี้เลยจ้ะ
เราต้องอธิษฐานตรงนี้ก่อนแล้วข้างในอ่ะแล้วพออธิษฐานเสร็จแล้วแล้วเราก็ห่
มาทางนี้เลยเดินตรงมาทางนี้เลย
อหมดเอาหมดทั้งเนี้ยใส่ไว้ในนั้น
มาดูว่าเนื้อคู่ดำดงอยู่ตรงนี้
อธิษฐานตรงนี้
โน่นข้างใน
โอ้โห เหลือไม่เยอะแล้วนะเชิญจากเดินตรงมาทางนี้ของจริงนะของแท้นะเดินมาเลยจ้ะ
ผ้าป่าสายสดของเราตอนนี้โอ้โหคนกำลังหลั่งไหลมาเลย
จริงๆแต่ก่อนนะเขาจะมีดินสอด้วย
นะครับนะก็ ขอบคุณครับ
พ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับที่มาร่วมบุญด้วยกัน
ไม่อันนี้ต้องผูกก่อนใช่ไหมพับแล้วใส่เข้าไปข้างในใช่ไหม
นะครับ ของโย
พับให้โต๊ะก่อนไหม <laughs> มาคนเดียวพี่ อ๋อ อนุโมทนาบุญด้วย <laughs> อ่ะเรายังไงล่ะ
ปลื้มใจ นี่
ก็พับ
ปลื้มอกปลื้มใจเจ้าภาพนะ
แล้วไอเนี่ย
พับเข้าไปด้วยเหมือนห่อเข้าไปอ่ะ
อุปสมบทแต่อย่าลืมนะจ๊ะ พ่อนาคทั้งหมดมี13 องค์ พ่อนาค13 องค์
ถ้าเราอยากจะร่วมบุญกับ
จริงๆอ่ะเขามีนี่ด้วย
พรุ่งนี้ต้องทำยังไงนะ
เชิญเดินตรงไปที่ จุดอุปสมบทเพราะว่าพ่อนาคเป็นพ่อนาคกำพร้า
เขาเรียกว่าอะไรนะดินสอ
นะยังไม่มีเจ้าภาพเพราะฉะนั้นแล้วท่านใด
ดินสอเพื่อ
ที่ต้องการ
แล้วยังไงอันเนี้ย
บวชพระ13 องค์นะมาร่วมเป็นเจ้าภาพเลยจ้ะแล้วแต่กำลังศรัทธาของท่านนะครับแล้วแต่กำลังศรัทธาของท่าน นะครับส่วนพระป่าสายสวรรค์ตรงนี้นะ100 บาทนะมารับวัตถุมงคลของท่านด้วยนะจ๊ะมารับวัตถุมงคลด้วยพี่สาวที่ใจดีขอบคุณคุณพ่อคุณพี่นะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะอย่าลืม
คุณพ่อครับนะ เดี๋ยวเดินหาคุณพ่อเอง
เจอครับจ๋ามีดำดงไหม มีดำดงไหม แหม พอเห็นแล้วเห็นสอนรามแล้วคิดถึงดำดงแต่ถ้ามีดำดงตรงนี้ดำดงมาตรงนี้แล้วรับรอง
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวสักพักบอสของเราจะมาติ๋งแหน่ให้ดูนะครับ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น ดำดงอยู่ไหนจ๊ะ ดำดง
เนี่ย อ่ะผ่า
เดี๋ยวหาที่ตรงนี้ เดิน นี่ครับนี่ตรงนี้จากที่ตรงนี้คุณพ่อ100 บาทคุณพ่อนะเดี๋ยวรับวัตถุมงคล
มาวางไว้
100 บาท
ที่สอง
วางไว้เอาไปวางไว้ วางไว้ แต่ยังไม่ต้องประเคน ดีเอาความอะไรก็วางไว้ เดี๋ยวกล่าวคำถวายแล้วค่อยประเคน
นะฮะบุญกุศลจะส่งผลให้พบแต่ความสุขความเจริญเจริญทั้งหน้าที่การงานและการเงินนะ ถือว่าได้สร้างบุญยิ่งใหญ่10 บาท 20 บาทเราก็สร้างได้นะครับบุญกุศลที่ท่านทำจะไม่ตก นะครับ บุญกุศลที่ท่านทำไม่มีการสูญหายนะฮะมีแต่กำไรและได้บุญนะครับ เราสะสมเสบียงบุญเอาไว้ ทั้ง ชาตินี้และชาติหน้าท่านก็จะได้ พบแต่ความสุขความเจริญนะครับ บุญทานท่านทำไม่มีการสูญหาย10 บาท 20 บาทเราสร้างได้สร้างหนังสือพระไตรปิฎกเอาไว้ในพระพุทธศาสนาถวายผ้าไตรแด่พระภิกษุสามเณร นะครับ10 บาท 20 บาทเราก็สร้างได้ทำได้นะอนุโมทนาสาธุตั้งจิตอธิษฐานตั้งพระประธานนะฮะให้ท่านร่วมเป็นพยานว่าเราได้มาสร้างเอาไว้นะฮะบุญบารมีส่งผลให้พบแต่ความสุขความเจริญและแรงศรัทธา
ใส่ลงไปเลยใช่ไหม ใส่ไหม
ที่ใส่ไว้ในหัวใจนะฮะใส่ นะฮะตั้งจิตอธิษฐานเลยโมทนาสาธุขอให้พบแต่ความสุขความเจริญ นะฮะบุญกุศลจะส่งผลให้พบแต่ความสุขความเจริญเงินทรัพย์สิน บุญยิ่งใหญ่นะครับท่านมีโอกาสสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตเราโมทนาสาธุ ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เราสร้างหนังสือพระไตรปิฎกเอาไว้ในพระพุทธศาสนา โมทนาสาธุนะครับบุญจะส่งผลให้ท่าน10 บาท 20 บาทแล้วแต่แรงศรัทธานะฮะสร้างได้นะครับ สร้างถวายไว้ในพระพุทธศาสนาอาจจะไม่ตั้งจิตอธิษฐานได้นะครับ
มีพี่จอยป่ะ
อนุโมทนาสาธุท่านสามารถสร้างบุญด้วยตัวของท่านนะครับเราเป็นสะพานบุญให้ท่าน เราตั้งกอง บุญเอาไว้เพื่อให้ท่านได้มาต่อมาเติมนะมาต่อมาเติมแต่ท่านต้องมาต่อด้วยตัวของท่านอนุโมทนาสาธุ
เอาสิ อ่ะจับ อ่ะจับด้วยกัน
และแต่แรงศรัทธานะครับท่านมาถึงแล้วเป็นบุญยิ่งใหญ่นะฮะ สร้างหนังสือพระไตรปิฎกพร้อมทั้งถวายผ้าไตรจีวรเพื่อให้พระภิกษุสามเณรได้นำไปศึกษานะครับเป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะฮะโมทนาสาธุขอให้โชคดีนะครับ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มายังภันเต ตินจีวรานิ สังฆทานานิ
ไม่ได้บุญนะครับ บุญอยู่ที่ใบเสมานี่
ภิกขุสังฆัสสะ
นะเปิดประตูบุญให้กับชีวิตเรา
โอโนชยามะ
ผ้าสีแดง มีปัจจัยบาทสองบาทไม่เป็นไร
สาธุโนภันเต
ไหนๆมาแล้วตั้งใจมาแล้วก็มาผูกใบเสมาตรงนี้นะครับขอเชิญนะครับอยู่ด้านนี้
ภิกขุสังโฆ อิมา นิ
ทิศบุรพาให้
นะ
วรานิ
ก้าวหน้าเกียรติยศปรากฏ
หยิบผ้าไตร
สังฆ
ไกล
เลยครับหยิบผ้าไตรเลย
ทานานิ
เอาผ้าไตรเลย
สะปะริวารานิ
ไม่เป็นไร
ปฏิคันหาตุ อัมมหาตัง ทีฆรตัง สุขายะ สุขายะ ตอนนี้ขึ้นแล้วก็เดินต่อเลยนะ
ครับอย่าพึ่งนะครับยังไม่เสร็จพิธีตั้งนะโมสามจบพร้อมกันก่อนเดี๋ยวเราจะกล่าวคำถวาย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามนะ อิมานิมะยังพันเต
สาธุนี้ด้วย
ติจีวรานิ
มาระวางไว้เลย
ส
ปะริวารานิ
ยกขึ้นยกขึ้นสาธุ
ปฏิขันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะสาธุเอายกขึ้นจบแล้วก็ประเคนเลยครับประเคนเลยนะเอาประเคน เอาขอเชิญนะครับนะ นะ เราเคนตาลปัตรเคนบาทพร้อมนะเราเคนตาลปัตรพร้อมพร้อมบาทพร้อมเลยเนาะ เอาขอเชิญนะครับนะเอายังใครยังไม่ได้เปิดประตูบุญให้กับตัวเองนะครับนะเข้ามาผูกผ้ามงคลสีแดงตรงนี้ก่อนนะครับเนาะ เข้ามาเลยมีปัจจัยมา2 บาทไม่เป็นไรนะครับเข้ามา
เราจะได้หมดเคราะห์เราจะได้หมดภัย
อยากให้ ได้รับบุญกันนะ
เคราะห์เล็กเคราะห์ใหญ่
เอาเข้ามาบุญใหญ่ที่อยู่ที่ใบเสมานะ
สักว่าเคราะห์ตัวนอก
เข้า
สักว่าเคราะห์ตัวใน
มานะครับเนาะเปิดประตูบุญให้กับตัวเราเองซะก่อนนะครับเนาะ
เคราะห์แล้วจะได้หายวินาศทันติ
เข้ามาเข้ามาวันนี้คืองานสุดท้ายของบุญแล้วนะครับเนาะ
นี่แหละมีโอกาส เราก็แวะ
ทีเดียวมาด้านนี้เลย
เหรียญบาทเหรียญ2 บาทนะ
ยังมี อยู่นะครับ
5 บาท 10 บาท
เมตตาเข้ามา
เราก็มาทำบุญกับโลงศพได้ มาสะเดาะเคราะห์เสริมราศีกันได้พี่น้อง
ครับมีโอกาสจ้ะแต่รุ่นแรกแน่นอนรุ่นหนึ่งแน่นอนแล้วแต่ท่านจะได้รุ่นไหนกลับไปบูชาที่เก็บเอาไว้นะเก็บเอาไว้นะพระเกจิที่ร่วมสร้างนะปลุกเสก
ทำบุญกับโลงศพจ้ะ
นะเป็นพระดัง นะจากเขตสมุทรสาครหลวงพ่วง
และชีวิตเราจะได้ไม่เจ็บไม่จน
ทั่วสารทิศเลยทีเดียว นะครับเขาว่าได้รุ่นหนึ่งไปเนี่ยได้ปลอดภัยได้
เราจะได้ ชีวิตเราจะได้ปราศจากเคราะห์ภัย
ไม่
เป็นการทำบุญเสริมราศี
แต่ว่าคุณค่าทางจิตใจ
เขาเรียกว่าบุญเสริมราศี
รับรอง
สร้างบารมีให้เกิดขึ้นกับตัวเรา
นะครับนะ
เราจะได้ปราศจากเคราะห์ปราศจากโรคภัย
คนรุ่นหนึ่งโอ้โหรุ่นนี้สมัยนี้หายาก นะหายากดูอย่างง่ายๆ
มีเขาไม่มีโรค
บางทุกท่านก็คงรู้จักดีนะอย่างสมเด็จโอ้โหลูกหนึ่งแทบจะพลิกแผ่นดินหาก็หาไม่เจอแต่ที่นี่นะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พระสมเด็จแต่ก็เป็นพระรุ่นหนึ่งของแท้แน่นอนนะไม่มีปลอมจ้ะไม่มีปลอมมีของแท้ นะแล้วก็เป็นรุ่นหนึ่งรุ่นแรกนะไปเก็บเอาไว้อนาคตวันข้างหน้านะท่านจะได้จารึกและก็ระลึกนึกถึงว่าท่านนี้โอ้โหหนึ่งร่วมบุญมา
เราจะได้
1,000 บาทขอบคุณคุณแม่คุณแม่ครับนะคุณแม่ 1,000 บาทนะ
จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในรุ่นนะ ไม่ตาย จะได้เป็นเจ้าคนนายคนเลยโอ้โห
รอส่งได้นะแม่บูชาดอกไม้ธูปเทียนด้านนู้นเลยจ้ะ
หล่อนะ นะ อ้าวเชิญครับตอนนี้ว่างแล้วครับพี่น้องนะสังฆทานครับไหนๆมาแล้วปิดทองเรียบร้อยแล้วทำบุญหลายถือก็มาถวายสังฆทานอุทิศให้ญาติ ของเราแล้ว เปตาชนทั้งหลายที่ได้ล่วงลับเอาวางข้างหน้าก่อนเลยจ้ะเอาวางข้างหน้าของพระคุณเจ้าเนี่ยนั่นแหละสังฆทานวางไว้ก่อนยังไม่ต้องประเคนนะ หันหน้าเข้าตัวเองจ้ะสังฆทานหันแฉกหันมานั่นแหละจ้ะ มองเอาไหมนั่นแหละ จ้ะ เดี๋ยวต่อไปนะครับรออีกนะครับเชิญครับพี่น้องนะมาแล้ววันนี้วันตุดต้องน้องคนตุดท้ายแล้วไม่ได้ถวายวันนี้แล้วก็ปีหน้าก็ยังไม่ได้ถวายไฟที่วัดโคกที่ประมาณ 4-50 ปี 100 กว่าปีนั่นแหละนะ อีก100 กว่าปีแหละ เอาเชิญเลยครับต่อไปเลยนะ ต่อไปเลยแล้วก็ไปวางข้างหน้าก่อนวางข้างหน้าพระคุณเจ้ายังไม่ต้องประเคนนะวางเฉยๆจ้ะเอาแล้วก็ไปนั่งเก้าอี้นะ ชุดต่อไปมีไหมเอามีจ้ะมีนะ
เขาก็ยังเหลืออีกอัน
นะเชิญจ้าตอนนี้กำลังว่าพี่น้องนะมาถวายสังฆทานทางโน้นก่อนนะ เชิญครับตอนนี้ถวายสังฆทาน เป็นการอุทิศ โอนหัง เชิญทางโน้นเลยครับที่ว่างๆโน้นเลยนะ เก้าอี้ก็ว่าง ตรงหน้าพระคุณเจ้าก็ว่างโอ้นั่งอธิษฐานได้สบายใจ นะ นี่ก็ นั่งใจ ว่านะโมพร้อมๆกันนะครับ นะโมเจริญจ้ะตอนนี้ยังไม่มี ยังไม่มียังไม่ มายังไม่ถึงก็ตั้งนะโมพร้อมๆกันเลยนะครับ
อุโบสถกันได้ทุกท่านนะจ๊ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
วันนี้พระเอกเสภาโรงเรียนปากท่อประปาสี
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สี
นะโมตัสสะภะคะวะโต
วันนี้เราก็มาสร้างความดีสร้างบุญ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ร่วมกัน ขอให้มีความสุขกับการสร้างบุญทุกท่านนะจ๊ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ที่มีโอกาสมาครอบครองตัวตนมาปิดทองฝังลูกนิมิต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวะตานะอิมานิ
ขอถวายพระทานบุญของวัดเจ็ดโคก
อิมานิ
มะยังปันเต
ของเราร่วมกันในวันนี้
มะยังพันเต
ตินจีวรานิ
สุโขสุทัสสะทิ
ติวจีวรา
โย
สังฆทา
นิ
บริษัท
นานิ
ซึ่งทำบุญย่อมทำบุญมา
สังฆทานานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ย่อมมาง่าย
สังคัสสะ
ย่อมนำสุขมาให้สุขใจเรา
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
อยู่หรือเปล่าเราเห็นจนศรัทธา
สาธุโนปันเต
สาธุโนพันเต
ก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจกับ
ภิกขุสังโฆ
สังโฆ
การสร้างบุญกันทุกท่านนะจ๊ะ
อิมานิ
อานิ
ให้ตั้งจิตจะมาตั้งแต่ใจตั้งใจจะมา
ตินจีวรานิ
จีวรานิ
ตั้งแต่ต้น
สังฆทานานิ
จะมาร่วมบุญร่วมกุศลในนาม
สังฆทานานิ
สัพปริวารานิ
วัดถวาย
สัปปะริวารานิ
ปิดทองฝังลูกนิมิตของวัด
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
เจ็ดโคกของเรากันในวันนี้
อัมมหาตัง
ก็ขอให้บุญหนุน
อัมหากัง
ทีฆรตัง
นำในคุณงามความดีกันทุกท่านนะจ๊ะ
ทีคารตัง
ตายะ
ให้ตั้งจิตจะมา
หิตายะ
สุขายะ
ตั้งแต่ใจ ตั้งใจจะมาตั้งแต่บ้านจะมาร่วมบุญร่วมกุศล
อายะ
ตอนนี้ก็ประเคนเลยนะ
กับวัดโคกของเรากันในวันนี้
ประเคนผ้าไตรนะ
ร่วมกัน
ประเคนผ้าไตรก่อนยกให้ลอยจากพื้นประมาณ2
ขอให้มีความสุขการสร้างบุญกันทุกท่
นิ้ว มีกาแฟเผื่อโคตกมั่งไหมเนี่ย โอ้ยจะนั่งหลับอยู่แล้ว ยกขึ้นเลยยกขึ้นสองทางยกขึ้นนะยกขึ้นให้ลอยกับพื้นนั่นแหละจ้ะจมปลาถ้าจับปลายกไม่ขึ้นตอนนี้สังฆทานก็เหมือนกันยกให้ลอยนะ ยกให้ลอย
เชื้อเชิญเลยนะจ๊ะเรามาต่อ
ต่อไปก็กรวดน้ำรับพรนะจ๊ะ
เลือก แม่ค้าเรา บุญของทุกท่านนะจ๊ะ
แล้วเดี๋ยวผมไปประเคนนั่นเองนะ
ที่ได้ตั้งจิตก็ตั้งใจ
กรวดน้ำรับพรนะจ๊ะ
จะมาต่อแบงค์ต่อทุนในสถานลานบุญวัดเจ็ดโคกของเรา
ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ให้ช่วยกันบำรุงพระศาสนาของเราร่วมกัน ขอให้มีความสุขกายสุขใจในการสร้างบุญกันทุกท่านนะจ๊ะ
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม วันทันติอายุวันโนสุขัง วาลังชัยสิทธิธานังลาภะโหติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน
เชื้อเชิญเลยนะจ๊ะวันนี้ได้มีโอกาสหมู่ญาติสถานลานบุญมาแล้ว
จะโภ
เราก็มาต่อแบงค์ต่อทุนรอบๆพระอุโบสถได้ทุกท่านนะจ๊ะ
คังวุติ จยสวาสตวะ
จะร่วมบุญกับวิชาพระอานิสงส์มาเสมาเชิญสะเดาะเคราะห์เสริมบารมี
สา จะอายุ จะชีวสิทิภวันตุเตภวตุสัพ
รอบพระอุโบสถอย่างนี้เราก็มาสร้างบารมีด้วยกันได้ทุกท่านนะจ๊ะ
พมังคลังรัก ขันตุสัพพเทวตา
เรามาก่อบุญเติมเรามาเสริมบุญใหม่ด้วยกัน
สัพพพุทธานุภาเว
เพื่อเป็นมงคลชีวิตให้แก่ตัวตนและครอบครัวของท่าน
นัสตา โส ทิภ
เราก่อมาเป็นมนุษย์ได้พบกับพุทธศาสนา
วันตุเตภวตุสัพ พมังคลังรัก
บุญก็จะต้องมีบารมีเราก็จะต้องสร้าง
ขันตุสัพพเทวตาสัพ
ถ้าเราสร้างบุญไว้ที่ใจก็จะสบายใจเป็นสุขที่
พธัมมานุภาเวนัส
ทรัพย์อื่นที่เรามีทิ้งทันทีแน่นอน
ตาโส ทิภวันตุเต
ทรัพย์อื่นไม่รับสูญตัวที่จะมารับเอาไป
ภวตุสัพ พมังคลังรัก
มีมากจะทุกข์ใจกลัวว่าใครจะแย่งชิง
ขันตุสัพพเทวตาสัพพ
แต่บุญไม่มีวันที่จะสูญหายและอยู่กับเราจริงๆนะจ๊ะ
สังฆา นุ ภา เว นัสตา
ติดตามตัวติดตามตนไปทุกภพทุกชาติ
โส ทิ ภ วันตุเต
ไม่มีใครสามารถที่จะ
สาธุบุญสำเร็จแล้วนะจ๊ะไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครนะ
บุญ บุญไปแน่
เอาคนดูเสื้อแดงโตขึ้นให้ได้เต็ม 9 คน
เราก็มา ต่อบุญช่วยกัน
เรายิ่งประกาศจะถึงดอกไม้แล้วนะ
จะถึงดอกไม้สอนรามเหยียบมาทางนี้ลูก
กล่าวคุณอย่างสูงครับอ้าว คู่แข่งสอนรามวันนี้
ชื่ออะไรจ๊ะ
สอนยากสอนเย็น
นะโอ้โห นี่เขาแต่งตั้งแต่วันแรกนะโอ้โห
จะเดินรับส่งเข้าประกวด บอสใหญ่ด้วยนะครับที่นี่ครับตอนนี้ลูกนี้ของเราได้หมดแล้วลูกละ999 บาท เป็นเจ้าภาพลูกนิมิตลูกเล็กลูกเล็กนะครับ999 บาทหรือว่าเป็นเจ้าภาพที่ถวายเล่มละ 2,500 บาทเท่านั้นเองนะครับนะ2,500 บาทก็ติดต่อที่กองประธานเจ้าภาพลูกนิมิตได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าภาพ ก้อนทองหล่อเททองหล่อพระวลี
มาคุณแม่
คุณแม่ครับขอบคุณ
ครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณอย่างสูงเลยทีเดียวครับ
สายสว่างนะอย่าลืมนะจ๊ะท่านใดที่มาแล้วคุณแม่คุณพี่นะโพเงินโพทอง มาแล้วก็อย่าเสียโอกาสนะจ๊ะจุดธูปจุดเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมโพเงินโพทองกันนะจ๊ะโพเงินโพทองนะเราจะได้มีร่มโพร่มไทรนะครับร่มโพร่มไทรนะของท่านนะครับติดร่มโพเงินโพทองของเรานะครับท่านใดที่ลงมาจากอุโบสถนะครับ ปิดทองลูกนิมิตทั้งเก้าลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าเพิ่งเสียโอกาสของท่านนะยังมีนะครับซื้อที่ดินถวายวัดแห่งวัดเจ็ดโคกของเรานะครับเราไม่ได้ ระบุ
ได้ครับขอบคุณครับ
ราคา
ขอบคุณครับถ่ายรูปหน่อยรูปกับเพศหน่อยโอ้ยแม่ถ่ายรูปดีเลย
ที่สอนรามให้ส่งมาเลย ที่สอนรามส่งมา แล้วพูดกับองค์เขา
สวัสดีนะครับสวัสดีครอบครัวทุกท่านที่มา บอกรถบัสด้วยนะรถตู้เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ